โอ้ยเคีย ทำไมนายถึงชวนฉันมันเดินป่าในวันแบบว่าเอ่อพวกแบบเดือนมีนาคมเดือนเมษาวะเนี่ยมันเป็นเดือนไอ้นี่เดือนแห่งหน้าร้อนนะเว้ย
เอาละฉันจะบอกความจริงกับนาย
ก็คือ
จริงๆแล้วที่ฉันชวนมานายมาเดินป่าในวันนี้นะเพราะฉันได้ข่าวมาว่า
เพราะว่า
สมบัติน่ะมีคนฝังสมบัติไปแถวนี้
โอ้ยฟังชนะไร้สาระมันไม่มีจริงหรอกสมบัติอะไรที่นายบอกเนี่ยโถเอ้ยกลับบ้านเถอะเพื่อนไป
มันจะมีก็ได้นะเว้ยไม่เอา
เคียเคียเคียเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันรู้สึกฉันเห็นเหมือนมีคนแอบตามเราปะวะ
อะไร ไหน
ฉันรู้สึกฉันเห็นเต็มเต็มด้วย เต็มตาเลยอ่ะเหมือนเป็นคุณยายแก่ๆใส่แว่นสอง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 แว่นอ่ะสองตาเออหนึ่งนั้นอ่ะ
ยายเขาจะมาทำอะไรในป่าดึกดื่นป่านี้ไม่มีนาตาฝาดหรือมั้ง
เฮ้ยเห็นจริงๆนะเว้ยลองเดินตามไปดูปะ
อ่ามันจะลองดูหน่อยดิ
แต่นี่แต่ว่าแต่มันก็อยู่ในป่าที่บอกว่าไม่ได้ป่าขนาดนั้นนะแต่ว่าฉันฉันเห็นนะเว้ยเมื่อกี้เต็มตาเลยอ่ะ
ไหน
น่าจะอยู่ด้านหน้าเลยลองเดินตามไปดูก่อนไป เห็นจริงๆนะเว้ย
ครับ Official
เอ้ยเขาเดินไปแถวนี้นี่ว่าไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ไหนไหนเนี่ยอุ้ย
ใช่ใช่ป่ะ ใช่นะมั้ยน่ะ
ใช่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 
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเหมือนเขากำลังไล่ลำอะไรบางอย่างเลยอ่ะเพื่อน
ไล่ลำอะไรเนี่ย
ไม่รู้แล้วเขามาทำอะไรที่นี่คนเดียววะเนี่ยมันดูแบบแปลกๆนะที่เนี่ย เนี่ยเขากำลังไล่ลำจริงด้วย
เออ
เขาเขาทำอะไรวะเนี่ยฉันว่าสถานที่นี้มันแปลกๆนะเว้ยเพื่อนเขาว่า
ใช่มันแปลกมากอุ้ยอุ้ย
เขาส่ายหัวไปส่ายหัวมาด้วย คืออะไรอ่ะ เขาไม่พอใจอะไรบางอย่างอ่ะ
เอา
เราเราขึ้นไปดูไหม
ตาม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 ไปดูตามไปดู
ชืบอุ้ยเขียมีเลือดด้วยเพื่อนเลือดยายไหมเนี่ย
อุ้ย อย่าอย่าอย่าเข้าไปเลยหรือเปล่าอ่ะ
หรือหรือว่าหมากวะเนี่ยไม่น่าใช่แน่นอนฉันว่าคุณยายทรงนี้ไม่น่ากินหมากอุ้ยเขีย มีกระดูกคนด้วยเพื่อนอุ้ยยายยายเขาเดินไปไหนน่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเขาเดินตามไป
โอเค
เออตรงนี้มีกระดูกคนด้วยอ่ะ
กระดูกคนน่ะ
ใช่ป่ะเต็มไปหมดเลย
เต็มเลยเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยยายจะไปไหนอ่ะลองลองตามไปดูก่อนป่ะ
โอเคโอเคโอเคไปไป
ไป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 ลองเดินมา ยายเขาเดินไปไหนวะเนี่ยคนเดียวท่ามกลางป่าแล้วแบบมืดมิดสนิทใจด้วย เออเขายายเขาอยู่บ้านแถวนี้หรือเปล่าเนี่ยเขามาทำไมแถวบ้านเนี้ย
หมู่ มีหมู่บ้านด้วยเหรอตอนนี้
ใช่ไหมเฮ้ยใครอ่ะอุ้ยเชื่อ
เฮ้ย
นั่นนั่น
อะไรอ่ะ
นั่นยายดิเพื่อนทำไมเลือดเขาเต็มตัวหมดเลยอ่ะแล้วเขาถือกำลังถือหัวใครด้วยอ่ะอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเขาเดินไปทางขวามือด้วยเพื่อนอย่าบอกนะว่าเขาใช่หัวคนเขากำลังจะกลับไปที่เดิมป่ะกลับไปที่ที่ที่เราผ่านมาแน่เลยที่เราเห็นกระดูกคนอ่ะจำได้ป่ะ
นั่นหัวคนเหรอ ใช่ใช่ใช่ทางนี้แหละ
อุ้ยเดี๋ยวนะแล้วนั่นอะไรอะเพื่อนศพคนเหรอใช่ป่ะ
ใช่ใช่สองคน
อุ้ย ศพคนจริง หัวหัวไม่มีด้วยหรือว่า
โอ้ดึง
ยายเขาจะหัวไปทำอะไรหรือเปล่าวะ
เออเออว่ะ
ไม่ได้ค้างค้างมาเนี่ย แต่ว่าฉันว่าเขาหัวไปทำอะไรไม่รู้แต่ว่าเราลองเดินตามไปก่อนปะล่ะเอาไหม
โอเค
เผื่อเขาแบบไปไปทำอะไรเพิ่มอีกอะแบบว่าอาจจะมีคนที่แบบโดนเพิ่มอะไรงี้ป่ะลองเดินตามไปก่อนแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค เออเราต้องไปหยุดเราต้องไปหยุดเขานะ
ใช่เดาเลยเขาน่าเดินไปที่ภูเขาแน่เลยไอ้ตรงเดิมอะไอ้ตรงที่มันมีพวกอ่าพิธีที่เขาทำไว้อะลองไปดูกัน
เออมันคือพิธีอะไรวะ
ยายต้องน่าจะมาแถวนี้ดิวะอยู่ไหนวะเนี่ย
จะข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยนั่นปะ เจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ยเพื่อนเขากำลังทำอะไรอ่ะฉันว่าเขาต้องกลับไปรำกับหัวแน่ๆเลยฉันว่ามันอาจจะเป็นพิธีอะไรบางอย่างแน่เลยปะ
พิธีอะไรอัญเชิญเหรอ
รู้นี่จริงด้วยเขากำลังรำอยู่มือเขากำลังกระดิกอยู่เห็นปะน่ะใช่ฉันว่าอาจจะเป็นพิธีอะไรบางอย่างแน่เลยว่ะเฮ้ยเฮีย
เห็นอยู่ เฮ้ยเหมือนเขาเห็นเราปะ
อ่าฉันว่าเขามองมาทางนี้ว่ะฉันไม่อยากเป็นเหยื่อต่อไปเพื่อนวิ่งเถอะไป
สามี สามีไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
ตามไปเร็วตามไปเร็วฉันไม่อยากเป็นเหยื่อรายต่อไปด้วยเฮ้ยวิ่งเอาเพื่อน
ฉันว่าเขาได้เขาเขาเขาได้ตามเราไม่ทันแน่
มันไม่ทันหรอกไปทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาทางซ้ายมือ
ไปไป โอ้จะตายมาอยู่มาอยู่มาอยู่
ทางนี้ทางนี้ทางขวาก็ได้โอเคเขาน่าจะตามมาไม่ทันหรอกถ้าตามมาก็แปลกอยู่เพื่อนโอ้ยคุณนะเชีย
ใช่
เชีย
เฮ้ย
ทำไมทำไมเขาวิ่งแบบนั้นน่ะ
สามีสามี
เฮ้ยเฮ้ย
สามี
อย่าอย่าอย่าเข้ามา เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยมีคนมองอยู่กินไปก่อน เคียงเงียบไว้นะอย่าเพิ่งตื่น รอเข้าไปก่อนเพื่อนรอค่อยตื่นเงียบไว้เงียบไว้ มันจะมองอยู่เลยฮะ โอเค
อืม
โอเคเหมือนเหมือนจะไปแล้วเหมือนจะไปแล้วเคียตื่นแล้วเพื่อนตื่นแล้ว
อืม
โอ้ยตกใจมีกระโหลกเต็มเลยเคียเออ
ถอย เฮ้ย
เรา โดนจับตัวมาเพื่อนจากยายไอ้ยายเนี่ยฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นยายสปีดแน่เลยว่ะ
เออมันวิ่งไวมากเลยตอนท้ายอ่ะได้เห็นไหม
ใช่ไหมมันคือตำนานยายสปีดแน่เลยที่ผีเขาหลงทางแล้วจะจับคนไปกินน่ะฉันว่าใช่แน่เลยว่ะแล้วตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนเราจะออกที่นี่ยังไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
หรือว่า ก็ที่เขาบอก
เดี๋ยวตรงตรงนี้มีมันมันเป็นเลขมันเป็นประตูที่เราต้องใส่เลขอ่ะถ้าเราเดาเลขถูกนะเว้ยเราจะออกจากที่นี่ได้เว้ยเพื่อน
อะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โหตั้งรหัสง่ายไปเปล่าช่วยมองเร็ว
แปดเก้าศูนย์ ไม่ใช่
ฉันว่าพวกพวกยายๆเนี่ยเขาน่าจะจำรหัสได้ไม่ดีเว้ยฉันว่าอาจจะปักรหัสไว้สักที่นึงอาจจะเป็นแบบหลังคาหรือไม่ก็อะไรบางอย่างปะ
อาจจะ
ใช่ไหมช่วยมองเร็ว
เอ๊ะอะไรฮะ
เจออะไร
นี่นะต้องมาซอกนี้
เฮ้ย โอ้เจอเจอเจอเห็นเห็นอยู่ไปนึงอ่า แปดห้าเจ็ดหนึ่ง ไปแปดห้าหนึ่งเจ็ด
แปดห้าหนึ่งเจ็ดอะไรอ่ะลองมองรอบๆมองลองมองรอบๆดู
ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่แปดห้าหนึ่งเจ็ด ว่าจะมีที่อื่นอีก พยายามมองอยู่ นี่ไง หนึ่งเท่ากับสี่สองหนึ่งสามสองสี่หกห้าสามหกห้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์คืออะไรอ่ะ
หรือว่าต้องเอา
อ๋อ หรือว่า
อะไร
รหัสมันคือแปดห้าหนึ่งเจ็ดใช่ปะ
อ่ะ
แปดห้าหนึ่งเจ็ดแปดเท่ากับเลขศูนย์
อ่ะศูนย์
แปดแปดห้าเท่ากับเลขสามก็เป็นศูนย์สาม
ห้า
หนึ่งเท่ากับเลขสี่
ศูนย์สาม
เจ็ดเท่ากับเลขเก้าก็เป็นศูนย์สามสี่เก้าป่ะ
ศูนย์สามสี่ ลองดู
ศูนย์สามสี่เก้าเฮ้ยถูกต้อง
เฮ้ยเอ้า
โหยายโคตรฉลาดอะในการเขียนเลขอะเพื่อน
สมแล้วจะเป็นยาย
โอ้โคตรเก่งเลย โอเคแล้วตอนนี้
ว่าแต่มันคือห้องอะไรวะ
เราต้องมาเดากันแล้วว่าตอนนี้เราอยู่ไหนกันเนี่ย เชื่อว่าเราอยู่แบบ
มันในคุกเลยอะ
ใช่ไหมเหมือนคุกใต้ดินหรืออะไรบางอย่างเลยอะเชื่อว่ายายเขาอาจจะแบบเออเป็นที่ที่เก็บศพคนก็ได้นะเว้ยแล้วก็เอาคนไปทำพิธีอะไรบางอย่างที่เราเห็นตอนเอออยู่บนภูเขาเห็นปะในป่านิดนึงอะ
เออหรือว่าเป็นแบบที่ทำพิธีหรือเปล่า
เป็นไปได้เพื่อนฉันว่า ฉันว่าในในกล่องลังวันเนี้ยมันคือเลือดแน่เลยอะฉันได้กลิ่นคาวจัดเลย
ใช่ฉันก็ได้ยินเหมือนกันอ่ะ
ได้กลิ่นดิได้ยินอะไรอะได้กลิ่นเออ
กินได้กิน โทษที
โอ้ฉันได้กลิ่นคาวอ่ะแสดงว่าในกล่องพวกนี้มันคือเลือดยายชอบกินเลือดเหรอวะ
เราไงดีเราควรไปต่อหรือเราควรอยู่ในห้องขังเหมือนเดิม
อ๋อไม่ไม่เพื่อนเราควรไปต่อเราควรหาที่ออกจากที่นี่ก่อน โอ้โหย ทางตรงจัดเลยประตูมันมีหลายบานมากเลยนะเพื่อนเห็นปะ
ทำไมเหมือนต้อง
นายคิดว่าประตูหรือว่าเออก็ก็เป็นไปได้อยู่แล้วประตูบานอื่นมันจะไม่มีทางเข้าเหรอ
ทางทางไปต่อข้างหน้าเพื่อน
เออก็เป็นไปได้ไปงั้นเราเราต้องไปประตูบานนั้น
ไม่น่ามีป่ะมัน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 เอาไป
อ่ะ
โอเคมันมันมันมองไม่ซ่อนอะไรสักอย่าง
ใช่ก็เป็นไปได้อยู่งั้นเราต้องไปประตูบานเหล็กบานนั้นเดี๋ยวเฮียชื่อว่าคุณคุณว่ามันมาแล้วชิบหายแล้วไงดิเพื่อน
มันมาแล้วมันมาแล้วเข้าประตูเข้าประตู
โอเค เข้าประตูมันจะไม่เห็นจริงเหรอยายเลยนะเว้ยแต่ว่าสายตาเขาอาจจะไม่ดีใช่ไหมเพื่อนอย่างนั้นอ่ะเพราะเขาใส่แว่นปะ
ไม่รู้ ใช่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 
โอเคเข้าไปเดินไปดูแล้ว
เดี๋ยวพ่อ
โอเคครับไปเร็วไปเร็วเราต้องเดินไปเรื่อยจนกว่าถึงทางออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จนกว่าจะถึงทางออกสักบานหนึ่งเข้าไปเร็ว ยาย โอเครอดอยู่ปะวะอุ้ยยายยาย เขาอาจจะฉลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางทีเดี๋ยว เดี๋ยวแล้ว โอเคเพื่อนไปเดินตามไปเร็วเดินตามไปเร็วเราต้องหาทางออกไปจากที่ได้
มา อยู่มาอยู่มาอยู่มาอยู่
โอเคยายมองยายมองเข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
จุ๊บจุ๊บ ยายมองมองใครอะ
เงียบไว้เพื่อนเงียบไว้เงียบไว้ฉันว่าสายตายายอาจจะไม่ค่อยดีมากเว้ยเพราะฉะนั้นค่อยๆเงียบหน่อยนะโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
อยู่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 อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา โอเคฉันได้เสียงเดินเท้าไปแล้ว เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วต่อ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  โอ้ยยายกลับมาแล้วเดี๋ยวมันกลับมา
หยุดหยุด
เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว
ลามี่เลยจะโดนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ฟังฉันนะ
ลามี่
นับสามสองหนึ่งพอฉันนับสามสองหนึ่งสิบปุ๊บนายมามาประตูฉันเลยโอเคปะ
โอเค
หนึ่ง ไอ้สามสองหนึ่งมาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวยเพื่อนไปเร็ว
ไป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 
อ๋อ มันเหมือนเป็นที่ที่อะไรสักอย่างอ่ะเราต้องเราต้องไปเพื่อนไปเร็วโอ๊ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ไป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 
ถ้าเราเหยียบแป้นอะไรบางอย่างมันจะวิ่งไวขึ้นตามไปแล้วอย่าตามไปแล้วไปเร็วไปเร็ว
อุ้ย ไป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 ว้าย
โอเคงั้นเราต้องคอยเหยียบแป้น เหยียบแป้นตรงนั้นมันมันทำให้เราวิ่งไวขึ้นเว้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องควรเหยียบโอเคป่ะ คนคนละแป้นเพื่อนคนละแป้นไปเลยโอ้ยวิ่งไปเร็ว
โอเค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  ชุบ
โอเคอุ้ย ไปเร็วยายตามข้างหลังนามาแล้วไปเร็ว
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
โอเคแป้นนี้แป้นนี้แป้นนี้ทางขวามือมาขวามือ
ว้าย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 มันวิ่งมันวิ่งเร็วมาก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยปกติยามันคือยา speed นะเว้ยไม่มีเราก็แปลกกับเพื่อนมาเร็วตามมา
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ฟูบ
เฮ้ยโอเควิ่งไปเลย
ฟูบ
โอเคมันยังไม่ตามมาโอ้ยขอพักเหนื่อยไปเลยโอ้ตามมาแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ยายขอโทษครับ
เร็วเร็ว เร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อน
จะพยายามอยู่โอ้ยฉันก็เหนื่อยเป็นนะเว้ยฉันก็เป็นคนนะเว้ยฉันไม่ใช่ผี
ชุบชุบมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เย้ยโอ้ยเจ็บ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 ฉันเหยียบแป้นไม่โดน
ชุบ
โอ้ยตามยามตามมาแล้วโอ้วิ่งเลยโอเคไปเพื่อนไปต่อไปต่อ
ชุบ ไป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 
ชึบโอเคได้อยู่เฮ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ตามมาตามมาอยู่ตามมาอยู่ถึงยังถึงยังเย้ยชึบกระโดดข้ามทีนึงโอ้ยกำลังเดินตามนายไปอยู่โอ้ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วหรือเปล่า มาเร็ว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 
อุ้ยโอเคสวยอุ้ยเพื่อนเราต้องเข้าประตูอีกแล้วเหรอ หาเดียบก่อน
ใช่ใช่
ชึบโอเค
ชุบชุบ
อุ้ยโอเค ยายไปไหนวะยายไปไหนวะ อุ้ยยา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 ยเข้าไปแล้วยายเข้าไปแล้วยายเข้าไปแล้วมันมันมันเข้ามาข้างในแล้วเพื่อน
แซมมี่อยู่ไหนอะ
มีทางออกปะข้างหน้ามีทางออกมีประตูอะไรเปล่า
มีมีประตูมีประตูแต่เราต้องหากุญแจ
กุญแจเหรอ ไหนตรงไหนโอเคฉันเจอฉันเจอแล้วแล้วมัน
ว้าย
มันมันเฝ้านายเหรอโอเคอะรอดไปก่อนนะเพื่อนไปขอดูก่อนชึบ โอเคมีประตูจริงด้วยต้องหากุญแจยามไปไหนวะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยๆเดินกระดึ๊บกระดึ๊บไปหากุญแจนั่น ยะยาอยู่ไหน
ไม่รู้
โอเคงั้นเราช่วยหากุญแจแล้วเพื่อนก่อนที่ตอนที่ยามมันจะกลับมา นายดูพวกตะโกงตะเกียงมาด้วยนะเว้ยอาจจะมีกุญแจซ่อนอยู่
ว้าย
อะไร อะไรอะไร
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ตรงไหนอ่ะจะได้เสียงนายร้องกรีดโวยวายเนี่ย
มันยังไม่ยกมันยกข้างหลัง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 
เฮ้ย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 เคลียร์หายแล้วเพื่อนหากุญแจแล้ว
หายอยู่กูหายอยู่
เร็ว มันต้องมีกุญแจที่อยู่วะคำคำดูคำคำแต่ต้องลองคำคำกำแพงดูอะ
ทำกำแพงมันจะมีอะไรกำแพงเหรอ
ไม่รู้อาจจะมีก็ได้ช่วยหาแล้ว
นั่นดูละ นั่นนั่นประตูประตูได้ไปดูประตูได้ยังอ่ะ
ฉันพยายามดูทุกประตูอยู่
ดูมันมันมันจะดูตรงประตูอยู่
เจอแล้ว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 ฉันฉันเจอฉันเจอดอกนึงไม่รู้ดอกเดียวก็เปล่าถูกเปล่าตามเพื่อนไปเจอที่หน้าประตูเร็ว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 ตามมาตามมาตามมาประตู
เจออะไรเจออะไร เราไปดู เจอหน้าประตูเจอหน้าประตู มาแล้ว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 ไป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 
เข้ามาเข้ามา โอเคสวยเพื่อนโอ้โหเฮ้ยอันนี้เราต้องปีนเราต้องปีนเราต้องปีนมาเร็วมาเร็ว
ว้าย เฮ้ยโอ้โหแล้วโคตรสูง
สูงมากเพื่อนสูงมากขึ้นหน่อยทนหน่อยเพื่อนทนหน่อย
ตกไปตายแน่ตกตายตกไปตายแน่
ถ้าเราไม่ปีน เราจะตายนะเพื่อนเพราะฉะนั้นต้องปีนขึ้นไปข้างบนแล้วเร็วกว่านี้
ชึบ ชึบมาเร็วอยู่เร็วอยู่
ชึบโอเค ชึบโอเคตามมาอันนี้ปีนไงเนี่ย
เฮ้ยว้าย
ทางนี้ทางนี้โอ้ยอย่ามัวแต่วายขึ้นไปแล้ว
กูล่วงกูล่วง
เอ้ย เอ้ยชึบกระโดดกระโดดต่อแค่ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
ฉัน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 มันดักทางฉันมันดักทางฉัน
ฉัน ฉันว่า ฉันว่าที่นี่ต้องเป็นแทงแทงน้ำใต้ดินแน่เลยที่ไม่มีน้ำแล้วเขามันก็เลยเอามาสร้างอะไรที่แบบเอาไว้เก็บพวกคนหรือศพอ่ะฉันว่าใช่แน่เลยที่เนี่ยอาจจะเป็นแทงน้ำหมู่บ้านเออฉันจำได้อยู่
ใช่เหรอ ชึบแต่นี่ฉันตามหลังมาอยู่ฉันฉันจะผลักฉันจะผลักมันตกได้หรือเปล่าวะ
โอเค ชึบ โอ้แล้วแล้วตอนไหนแล้วกันฉันขึ้นจะถึงกันนะเพื่อน
ไอ้เพื่อนเราฉันด้วย
คือฮะฉันได้เสียงข้างนอกแล้วเร็วๆขึ้นไปเร็ว
เราเข้าไปก่อนไปก่อนเลยเพื่อนฉันจะต้องผลักมันลงไปได้ไม่งั้นมันตามเราไปสุดทางแน่
ต้อง ฉันจะฉันจะไม่ทิ้งนาย ฉันจะไม่มาทิ้งนายฉันจะผลักมันตกเองเฮ้ยมันร่วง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 
แต่ เอามาตก โอเคไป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 
ขึ้นไปเร็วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
ชุบมาแล้ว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 
เร็วเร็วเร็ว กำลังหันกำลังหันกำลังหันนั่นแหละทางนั้นแหละ
ชุบ กำลังหันกำลังหันชุบชุบ
โดดขึ้นสวยแล้วก็หันหลังอีกทีนึงอ่านั่นแหละขึ้นมา
โอเค ชุบชุบ
สวยเพื่อน
โอเคฉันรอดแล้ว
ไปเร็ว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 
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยเพื่อนตามมาเร็วคือฮะฉันว่าฉันที่ฉันฉันเอาที่ขุดในหมู่บ้านมาเราต้องทำลายพิธีนี้ให้มันหมดเว้ยฉันว่าอาจจะเป็นพิธีที่ต่อชีวิตยาก็ได้งั้นเราจะทุบเลยยามตามแล้วยามตามแล้วทุบหมดทุบเร็วทุบเร็ว
เราเราจะทำไงดีเราจะทำไงดี ทุบ เออทุบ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 เออ
ทุบหมดเลยทุบหมดเลยทุบหมดเลย
ดึงทุบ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 
อุ้ยอุ้ยเสียงยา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 มันกรีดเพื่อนยามันกรีดยามันกรีด
ทุบทุบทุบ
เอ้ย ฉันว่ามันคือพิธีต่อชีวิตยายเว้ยเพราะนั้นเราจะทุบไปหมดเพื่อจะได้ไม่มีใครเป็นเหยื่อต่อโอเคป่ะ
โอเคโอเค
โอเคยายยามันเจ็บปวดยามันเจ็บปวดยามันเจ็บปวดเห็นป่ะน่ะโอเคเอาหมดเพื่อนเอาหมดเอาหมดเอาเพื่อนหมดเอาหมดเอาหมดเร็ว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 โอ้ยแข่งชะมัดเลยเอ้ยนายเอามือด้านหน้าของนายทุบไปหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เอาอยู่แค่หมดแล้วก็หมดแล้ว ทุบโอ้มือมือด้านหน้าของฉัน
อุ้ยหูยหัวโอเคเรียบร้อยแล้วยาย
ไปกันนะหมดแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้แกก็ไม่มีทางต่อชีวิตของแกแล้วแล้วก็ไม่มีใครจะเป็นเหยื่อของแกอีกต่อไป ไปลงนรกซะ
ตายจ้า
เรียบร้อยสวยเพื่อน โอเคแล้วของพวกนี้เราต้องเอาไงต้องไปเผาป่ะอันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันอะเอาไงดี
เอาไปด้วยก็ได้ไปโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะเอาโครงกระดูกไปด้วยเดี๋ยวนายอ่านายยกหัวศพเป็นๆไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเราจะไปฝังแล้วไปเผากันเออแต่ยกมายกมา
เอา
ยกมายัง
โอ
เอ้ยน่าเกลียดไอ้อุ้ยหัวหัวมันเริ่มซีดแล้วอ่ะมันจะเน่าแล้วเพื่อนไปเร็ว
้ เอ๊ะ มันจะมันจะเน่าแล้วเร็วเร็วเร็ว
แสดงว่าเราโดนจับไปหลายชั่วโมงอยู่เนี่ยถ้าเป็นเงี้ย ไปเดี๋ยวฉันว่าฝั่งแถวนี้ก็ได้ไป เออหรือว่าฝั่งในบ้านดีป่ะถ้าบ้านก็เดินไปนิดนึงอ่ะไป
ฝั่งฝั่งฝั่งแถวบ้านเขาด้วยเราเรียกแจ้งตำรวจ
เออไปไปไป